รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเช่นเคยในสำรวจธรรมชาติ on the world ทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ การเข้าสู่พื้นที่ธรรมชาตินั้น เรื่องเวลาเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าเราเข้าไปไม่เหมาะสมก็จะไม่พบเจออะไรเลย แต่ถ้าเราเข้าไปในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็จะได้พบเจอสิ่งที่เป็นธรรมชาติอย่างมีอรรถรสนะครับ เช่นกันทีมงานสำรวจธรรมชาติอยู่ที่ปลายแหลมสุดด้านตะวันออกของเกาะฮอกไกโดนะครับ ซึ่งยื่นเข้าไปในทะเล นั่นเป็นเวลาของช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิเราได้พบเห็นว่าในขุนเขาต่างๆในป่านะครับ เต็มไปด้วยดอกไม้ป่าบานสะพรั่งซึ่งงดงามมากนะครับ แล้วเรายังได้ทราบอีกว่าก่อนที่จะสิ้นสุดฤดูร้อนนั้น สายน้ำต่างๆจะเต็มไปด้วยปลาแซลมอนที่ว่ายมาจากทะเลเพื่อขึ้นไปหาต้นน้ำวางไข่นะครับ แล้วจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่หมีสีน้ำตาลออกมาหาอาหารครับ ติดตามชมสำรวจธรรมชาติในตอนนี้ครับ
ทริปนี้เอื้อยบินมาลงที่สนามบินซัปโปโรบนเกาะฮอกไกโดค่ะ เรานัดไดสุเกะซาสกิ หนุ่มญี่ปุ่นที่จะทำหน้าที่นำทางเราเข้าสู่พื้นที่ให้มารอรับที่สนามบิน แล้วเราจะขับรถตรงไปที่เมืองอุโตโร่ที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของเกาะฮอกไกโดกันทันที ซึ่งก็คงต้องใช้เวลาเดินทางไปอีกราว 7 ชั่วโมง
Be just 5 minutes to the
พอออกจากสนามบินเราก็ได้นั่งชมบรรยากาศท้องทุ่งและบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ในฟาร์ม ไดสุเกะเลือกใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์เพื่อความรวดเร็วให้ถึงปลายทางไม่ดึกมากนัก ที่หมายของเราในครั้งนี้ก็คือแผ่นดินและทะเลบริเวณฝั่งตะวันออกของเกาะฮอกไกโด ซึ่งจะเป็นแหลมยื่นยาวออกไปในทะเลราว 70 กิโลเมตร เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติชิเรโตโกะ ที่พื้นที่ทั้งทางบกและทางทะเลได้รับการปกป้องไว้ เพื่อเป็นที่อาศัยและขยายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ เช่นหมีสีน้ำตาล กวาง สุนัขจิ้งจอก จนถึงแหล่งวางไข่ของปลาแซลมอน และเวลานี้ก็เป็นช่วงฤดูปลาแซลมอนว่ายน้ำจากทะเลเข้าไปวางไข่ในแม่น้ำ ถ้าหากเราเข้าไปถึงแม่น้ำได้ เราก็น่าจะได้บันทึกภาพดีๆไว้ และไดสุเกะก็ได้เลือกอุโตโร่เป็นจุดพัก เพื่อวางแผนเข้าสู่ผืนป่าค่ะ อุโตโร่อยู่ชายแนวเขตอุทยานแห่งชาติชิเรโตโกะ จึงสะดวกที่เราจะเดินทางเข้าสู่ผืนป่าหรือจะออกทะเล นั่นคือเหตุผลที่ไดสุเกะเลือกที่นี่เป็นศูนย์กลางของการเดินทางในครั้งนี้
ในช่วงฤดูที่ใบไม้ใกล้จะร่วงเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะเข้าฤดูหนาวเนี่ยนะจะเป็นฤดูที่หมีสีน้ำตาลเนี่ยลงมาจากภูเขาค่ะ เขาจะลงมาเฝ้าจับหาอาหารของเขา ซึ่งก็คือปลาแซลมอนที่จะว่ายทวนน้ำจากทะเลเนี่ยจากปากน้ำเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะวางไข่นะคะ มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เป็นอย่างนี้ค่ะ เกิดขึ้นทุกปี เราก็จะ ถ้าเกิดอยากจะเข้ามาดูหมีสีน้ำตาลในพื้นที่ของชิราโตโกะเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาในช่วงฤดูประมาณนี้นะคะ เดือนกันยาก่อนที่ฤดูหนาวเนี่ยจะเข้ามาแล้วก็หมีจะกลับเข้าไปจำศีลในช่วงฤดูหนาวที่ประมาณ 4-5 เดือนของฮอกไกโดค่ะ ตอนนี้เอ้ยก็มาหยุดรออยู่ตรงริมฝั่งแม่น้ำเนี่ยนะคะ เป็นแม่น้ำสายเล็กๆ เป็น stream ไหลออกมาจากป่า เขาบอกว่าในช่วงเช้าอ่ะถ้าจังหวะดีๆ เราจะได้เห็นหมีมันออกมาเดินหาปลาอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำ
ไดสุเกะบอกว่าเราจะรออยู่ตรงนี้กันสักพัก เฝ้าดูว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาบ้าง อีกสักครู่กลับมาชมกันต่อหลังชมเรียงความของเด็กๆในตำบลของหนูค่ะ สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ on the world โดย คาราบาวแดงสร้างคุณค่าชีวิต กระเป๋ากล้องตาต้นไม้พบทุกที่ที่มีช่างภาพ ท่องเที่ยวไปกับ Sea Air Land Adventure My Ship เป้สำหรับชาว outdoor เชื่อมคุณกับธรรมชาติถึงกัน จากริมฝั่งแม่น้ำ ไดสุเกะชวนเอื้อยขึ้นมาหามุมสูงค่ะ เพื่อจะได้มองเห็นมุมที่กว้างขึ้น
เราจะเห็นว่าลำธารที่ไหลมาจากภูเขานะคะ เขาก็จะไหลมาแล้วก็จะมาออกทะเลเนี่ยค่ะ ตรงนี้เองตรงปาก ที่จะไหลออกสู่ทะเล แล้วก็ตรงจุดบริเวณเหล่านี้นะคะ จะเป็นจุดที่แซลมอนเนี่ยเขาก็จะว่ายจากทะเลเนี่ยเข้ามาในแม่น้ำเพื่อที่จะมาวางไข่อะค่ะ แล้วก็ ตรงอาคารที่เราเห็นอยู่ข้างล่าง มันจะเป็นสถานีที่เขา ดักจับแซลมอน แล้วก็เอาไข่รีดไข่มันออกมามาเพาะฟักแถวนี้ค่ะ บ่อที่เราเห็นเนี่ยก็คือบ่อเพาะฟักไข่ของแซลมอน แล้วก็พอถึงเวลาที่เขาโตเต็มที่เนี่ยเขาก็จะปล่อยกลับสู่ทะเลค่ะ มันก็จะเป็นการช่วยเหลือธรรมชาติที่เขาทำอยู่ในจุดพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ไดสุเกะบอกให้เราเฝ้ามองตามแนวลำธารอาจจะมีหมีสีน้ำตาลลงมาใกล้น้ำ เพราะมันคงมองหาปลาแซลมอน อาหารของมันอยู่เช่นกัน บริเวณที่น้ำจืดไหลออกไปเจอกับน้ำเค็มในทะเล เวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญ เพราะจะมีปลาแซลมอนว่ายน้ำเข้ามารออยู่ตรงบริเวณนี้ เพื่อรอจังหวะว่ายทวนน้ำเข้าไปหาที่วางไข่ในลำธาร คนตกปลาจึงเข้ามายืนหย่อนเบ็ด รอปลาแซลมอนติดเบ็ดเช่นกันค่ะ คนก็อยากได้ปลาแซลมอน หมีสีน้ำตาลก็เช่นเดียวกัน เพราะปลาแซลมอนก็คืออาหารของมัน เรายังเฝ้ามองอยู่ตรงจุดเดิม คือจับตามองลงไปที่บริเวณลำธาร และเราก็มองเห็นบางสิ่งที่ดูเป็นก้อนใหญ่สีดำ มันไม่ใช่ก้อนหินแน่นอนค่ะ เพราะมันเคลื่อนไหวได้
เมื่อกี้ที่เรายืนมองกันอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เอ้ยบอกว่ามันจะมีสถานีที่เขาเก็บไข่แซลมอนอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าตรงปากแม่น้ำที่ออกไปที่ทะเลเนี่ยเราเห็นหมีตัวหนึ่งค่ะ มันค่อยๆเดินมาจากภูเขาแล้วก็เดินเข้าไปตรงปากแม่น้ำเนี่ยหาปลาไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อกี้มันจะเดินไล่ขึ้นมาย้อนน้ำขึ้นมาเนี่ยนะคะ ตอนนี้มันคงจะอยู่หลังตัวอาคารเนี่ยแต่เรามองไม่เห็นแล้วล่ะ เดี๋ยวเอ้ยว่าจะย้ายไปยังจุดอื่น น่าจะมีอีกหลายๆจุดหลายๆแม่น้ำที่เราจะได้เห็นบรรยากาศของหมีลงมาหาแซลมอนกินค่ะ
เรามองเห็นหมีสีน้ำตาลที่มองไกลๆสีขนของมันดูจะเป็นสีดำ เดินวนเวียนอยู่ตามแนวลำธาร บริเวณนั้นคงมีสิ่งที่มันสนใจ ไดสุเกะบอกว่าจะมีปลาแซลมอนอยู่ในลำธาร และหมีกำลังมองหาอาหารของมัน จุดที่เรายืนอยู่บนสันเขาสูงและห่างจากลำธารพอสมควร ทำให้เรามองเห็นรายละเอียดได้ไม่ถนัดนัก
คุณลุงเห็นเราถ่ายรูปกันอยู่เนี่ยนะ ก็เลยจอดรถแล้วลงมาหาเรา แล้วก็ถามว่า เอ๊ะ เรามองอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
だからね、やっぱり8 月が
แล้วสักพักหนึ่ง ลุงก็เดินไปที่รถแล้วก็หยิบอัลบั้มเนี้ยค่ะ
8月下旬。
มาให้เราดู มันเป็นภาพที่คุณลุงเขาถ่ายในพื้นที่ตรงนี้
マスがね、上がってくる頃ね。
はい。
แหละค่ะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
今鮭だからね。
ได้ภาพหมีที่กำลัง
うん。
でもね、
หาแซลมอนเนี่ยคาบแซลมอนอยู่ในปากเลยแบบโอ้โห
今さっき見たけど遠いもな。
うん。
ลุงบอกว่าเนี่ยต้องลงไปในแม่น้ำไปตรงนั้น
ちょっと、500、600でも緩くないべ。
そんな感じですね。ここは取れないですね。
เราคงต้องรอจังหวะดีๆกว่านี้ จึงจะได้ภาพสวยๆแบบที่คุณลุงบันทึกไว้ได้ ไดสุเกะบอกว่าเขาจะพาเราลงไปเดินตามชายหาด เพราะดูเหมือนบริเวณชายหาดจะเป็นจุดรวมที่ทั้งปลาแซลมอน คนและหมีสีน้ำตาลไปอยู่กันตรงนั้น กลับมาติดตามกันในช่วงหน้าอีกสักครู่เดียวค่ะ สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ on the world โดย คาราบาวแดงสร้างคุณค่าชีวิต กระเป๋ากล้องตาต้นไม้พบทุกที่ที่มีช่างภาพ ท่องเที่ยวไปกับ Sea Air Land Adventure My Ship เป้สำหรับชาว outdoor เชื่อมคุณกับธรรมชาติถึงกัน คาบสมุทรชิเรโตโกะช่วงเวลานี้กำลังเข้าสู่ฤดูฝน อากาศจะเปลี่ยนแปลงเร็วค่ะ มีฝนตก ลมแรง เราก็ต้องดูจังหวะที่ปลอดฝน แล้วรีบออกไปกลางแจ้งกันค่ะ
เอ๊ะจะลงไปทางชายหาดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่ามันจะมีอะไรตรงนี้บ้าง เพราะว่าจริงๆตรงชายหาดเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่แซลมอนเนี่ยมันจะว่ายกลับทวนเข้ามาในแม่น้ำอะค่ะ เรามาเดินตรงชายหาดเนี่ยก็ได้เห็นนี่ค่ะมันจะเป็นกองขี้ของหมีที่มาขี้ทิ้งไว้เนี่ยอยู่ชายหาดเลยแสดงว่ามันเดินเข้ามาในพื้นที่นี้เหมือนกันอาจจะออกมาจากป่าเพราะว่าอันนี้มันจะมี เราเห็นพวกเปลือกนัดนะคะเปลือกเป็นแบบ ไม้ที่มันอยู่ในป่าเนี่ยมาขี้ตรงนี้ยังไม่เห็นซากของแซลมอนมันอาจจะมาเดินหากินแล้วก็ขี้ไว้ กองใหญ่เลยทีเดียว ตรงโน้นนะคะที่จะเป็นช่องที่ลำธารเนี่ยไหลออกมาสู่ทะเลเนี่ยนะคะตรงที่นกบินเนี่ยไดสุเกะกำลังเดินไปที่ตรงนั้นนะคะ เนี่ยแหละค่ะจุดที่แม่น้ำหรือลำธารเล็กๆจากในป่าเนี่ยไหลออกมาสู่ทะเลเนี่ยนะคะมันจะเป็นจุดที่เกิดสิ่งมีชีวิตมากมายในบริเวณพื้นที่ตรงนี้ค่ะ แซลมอนเนี่ยปกติเนี่ยจะเป็นปลาที่หากินอยู่ในทะเลนะคะเรือที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าที่วิ่งอยู่เนี่ยก็คือเรือจับแซลมอนเหมือนกันมันจะเป็นฤดูที่แซลมอนเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เขาก็เลยออกไปจับแซลมอนกันตั้งแต่เช้าอะนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยแซลมอนมันก็จะว่ายเข้ามาหาแม่น้ำเพื่อที่จะขึ้นไปวางไข่ในน้ำเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นจุดที่ตรงเนี้ยมันจะมีความสำคัญในเรื่องของระบบนิเวศเป็นอย่างมากเลยลำห้วยความอุดมสมบูรณ์จากผืนป่าไหลออกสู่ทะเลเนี่ยมันก็เลยทำให้พื้นที่ของชิราโตโกะเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ที่ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะเพราะว่าจะมีลักษณะของระบบนิเวศอย่างเงี้ยอยู่ในหลายๆจุดของพื้นที่ป่าในพื้นที่ชิราโตโกะค่ะ
แต่รอบๆพื้นที่ที่กันไว้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ก็มีชาวบ้านเข้ามาอยู่อาศัยทำกิน ชาวบ้านเหล่านี้ส่วนใหญ่มีอาชีพทำประมง เก็บผลผลิตจากทะเลเข้ามาขายที่ฝั่ง
เดี๋ยวเอ้ยจะเข้าไปดูข้างในตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับที่ขายอาหารทะเลนะคะโดยเฉพาะแซลมอนอยากไปดูว่าแซลมอนของทะเลที่ได้มาจากตรงนี้ค่ะที่ได้มาจากทะเลตรงนี้เขาจะมีแบบไหนเป็นชนิดอะไรบ้าง นี่มีแต่แซลมอนสำเร็จรูปอย่างนี้ ร้านขายแซลมอนเนี่ยก็ยังจะมีรูปหมีที่มันมากินแซลมอนอยู่ในแม่น้ำเลยค่ะ มันเป็นเหมือนวิถีของคนที่นี่นะคะ ที่เขาอยู่กับพื้นที่ธรรมชาติตรงเนี้ย ชิราโตโกะ The World National Heritage in Japan มันจะเป็นภาพนี้จะเป็นเห็นภาพมุมสูงของ พื้นที่ที่เราเรียกว่าชิราโตโกะค่ะอันนี้เขาจะเป็นข่าวที่อยู่ในพื้นที่เป็นเหมือนหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะคะเขาจะมักจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องหมีสีน้ำตาลเนี่ยในฤดูที่ หมีมันลงมาจากภูเขาอะนะ จะออกมาอยู่ริมถนนเนี่ยบ่อยๆเขาก็จะมีการแจ้งเตือนกับทางคนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ชิราโตโกะเนี่ยนะคะว่าถ้าเกิดว่ามาเจอหมีในลักษณะเนี้ยเนี่ยคนขับรถไปตามถนนเนี่ยหมีมันก็เดินออกมาแล้วก็เดินมาที่รถคือก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าเข้าใกล้เขาอะนะคะแต่ทางที่ดีก็คือ ถ้าเราเจอหมีไกลๆเราก็ต้องถอยห่างอย่าพยายามเข้าไปหาเขาค่ะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมของเขาที่จะทำกับเราเนี่ยจะทำอะไรบ้าง
จะแบกเป ข้ามภูผาพงพนาอย่าไม้ขวางกันจะไปให้ถึงฝั่งแสงตะวันนาที่แห่งนั้น ที่มีผองเรา สดใส ดอกไม้ผีเสื้อ
พื้นที่ชิเรโตโกะคือบ้านหลังใหญ่ที่สุดของหมีสีน้ำตาลในประเทศญี่ปุ่น จึงมีความพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะให้ความรู้ให้ข้อมูลแก่คนที่เข้ามาในพื้นที่นี้ ทั้งผู้ที่เข้ามาพักอาศัยและนักท่องเที่ยวที่ผ่านเข้ามาเพียงชั่วครั้งชั่วคราว
จะแบกเป
เพราะเขาต่างมองเห็นความสำคัญของทุกชีวิต
ข้ามถน
ที่ต้องใช้พื้นที่บนโลกใบนี้ร่วมกัน
น ไปสู่ชนรอการกอบเกื้อเอาดวงใจ พ้องเราเอื้อเฟื้อเป็นดังเรือข้ามลำน้ำเชี่ยว แบ่งเบา ความทุกข์ระทม ก้มลงจูบแผ่นดินแม่ อบอุ่น แท้ ปานสองแก้ม ที่เปรยิ้มและแววตา ปรารถนา อันใส ซื่อ เธอคือพลังยิ่งใหญ่
ท่านผู้ชมครับโลกใบนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อ 13,000 ล้านปีแต่วันนี้นะครับ เรามี
จะแบกเป
โลกอยู่แค่เพียงใบเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เท่าที่เราค้นพบตอนนี้นะครับดังนั้นการอยู่ร่วมกันของ
สู้ ถึงฟ้าลิขิต
คน
ให้เราเป็นไป
สัตว์
จะฟื้นลมต้านพายุ
ธรรมชาติจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างเช่นคนอยู่กับหมีสีน้ำตาลอยู่กับปลาแซลมอน
ร้าย ตราบชีพวาย
เราต้องแบ่งพื้นที่กันนะครับเพื่อที่จะให้ทุกชีวิตอยู่ได้บนโลกอันมีจำกัดแล้วนะครับ
ก็ยังมั่นค ง ทรนง
ซึ่ง เราจะไปติดตามชมในสำรวจธรรมชาติตอนหน้าครับ
ของคนแบก
วันนี้ลุงแอดมีข่าวมาฝากเกี่ยวกับรายการตำบลของหนูนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับลุงแอดได้เปลี่ยนหัวข้อโครงการมาเป็นของดีประจำตำบลของหนูเพื่อเปิดกว้างให้น้องๆได้เล่าเรื่องราวดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของงานศิลปะหัตถกรรมที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นธรรมชาติที่งดงามในตำบลของน้องๆหรืออาหารและสินค้าที่โดดเด่นเขียนเรียงความประมาณ 300-400 คำหรือ 1 หน้ากระดาษ A4 ด้วยลายมือตัวเองนะครับแล้วก็ส่งมาที่ลุงแอดที่ตู้ปน55 ปนส ยานนาวากรุงเทพ 10120 โครงการนี้นะครับสนับสนุนให้น้องๆเผยแพร่สิ่งที่ดีงามในตำบลของน้องๆแล้วยังเป็นโครงการที่จะช่วยกันอนุรักษ์ภาษาไทยอีกด้วยนะครับเขียนส่งกันมาเยอะๆนะครับแล้วลุงแอดจะมีทุนการศึกษาให้สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับดูสำรวจธรรมชาติดูทางช่อง 5 กดรีโมทหมายเลข 1 สวัสดีครับ